ปุถุชน กับ พุทธะ เหมือนกัน และต่างกันอย่างไร คำตอบ ปุถุชน แปลว่า คนที่ไม่รู้ธรรม หรือรู้แบบผิวเผิน ไม่ลึกซึ้ง ไม่ดำรงตนอยู่ในการฝึกตนในธรรม ฉะนั้นกายใจจึงยังดิบๆตามสัญชาตญาณอยู่มาก ปุถุชนจะดำเนินชีวิตไปในทางดิ้นรน เอาตัวรอด รักสุขชังทุกข์ ยังเห็นผิดในธรรมอยู่มาก ดำเนินชีวิตภายใต้อิทธิพล ของตัวตนกิเลสครอบงำ ทำให้เห็นโลกและชีวิตแบบวุ่นวาย มีดีมีชั่ว มีสุขมีทุกข์ มีได้เปรียบ มีเสียเปรียบ จึงชัดเจนกับเขาที่มุ่งดำเนินชีวิต ไปในทางเอาเพื่อตน ยิ่งมากยิ่งดี ให้ยาก สละยาก จะให้ก็พิจารณาถึงการได้คืน ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว มีเมตตาแบบฝืนใจ สงสัย เพราะมีตัวตนกิเลสรอเสพอารมณ์จากเมตตา ทำให้ไม่บริสุทธิ์ สุขยาก เหงาง่าย เครียดง่าย ทุกข์ง่าย ให้อภัยยาก ยึดติดเป็นจริงเป็นจัง วงเวียนกับอาการโลภ โกรธ หลง กรรม และทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตาย ในสังสารวัฏไม่จบสิ้น อาจมีกินมีใช้ สุขกายสบายใจไปคราวๆ แต่ดำรงมั่นคงในความเหนือทุกข์ เป็นปกติสุขทุกเวลา ไม่ได้ พุทธะ คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พุทธะเป็นผลของการศึกษาในธรรมที่ลึกซึ้ง ฝึกตนในศีล สมาธิ ปัญญาอย่างถูกต้อง ต่อเนื่องด้วยความเพียร เมื่อศึกษาดีแล้ว มีปัญญารู้เข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง และฝึกกายใจเคยชินกับการเห็น และรับรู้ความไม่เที่ยงในวิปัสสนาดีแล้ว ผลคือ สติจะมีพลังอยู่เหนืออำนาจของอารมณ์ ปัญญาจะลึกซึ้ง จะเห็นอะไรอะไร เป็นของไม่เที่ยง เป็นของว่างจากตัวตน เป็นผลให้เกิดธรรมชาติแบบใหม่ ที่จะเป็นคนให้ง่าย ให้อภัยง่าย มีเมตตาบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตั้งใจจะเมตตา ความเมตตาจะผุดออกมาที่กายวาจาใจ จิตจะมีธรรมชาติของความเบิกบานตลอดเวลา ไม่เอาผิดไม่เอาถูกใคร อยู่ด้วยความรัก ความรับผิดชอบด้วยดีต่อกัน รู้จักวางเฉยที่เหมาะสม ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไรก็ไม่เจือด้วยกิเลสแล้ว สิ้นกรรมแล้ว ไม่เกิดภพชาติ ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาอิสระ จิตใจดำรงสุขทุกเวลา ไม่มีทุกข์แล้ว เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีทุกข์ประกอบอยู่ นี้คือ ผลของการปฏิบัติธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง รู้ทุกขอริยสัจ เข้าใจไตรลักษณ์ จิตเข้าถึงสุญญาตา ดำรงตนมั่นคงด้วยคุณสมบัติของพุทธะ